สวัสดีค่ะ วันนี้ครบ สามสิบ วันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาวัดดูว่าหน้าอกลดลงกี่นิ้วนะคะ ก่อนหน้านี้ ห้าสิบ นิ้ว เดี๋ยวนี้เหลือ เหลือรวมๆวัดรวมๆสี่สิบเจ็ด ประมาณ สี่สิบเจ็ด นะคะ สี่สิบเจ็ด เอว สี่สิบสอง เหลือ เอาขึ้นหลายเถอะ
ลงปะล่ะ
เอว สี่สิบสอง เหลือ สี่สิบหก
คือออกกว่าเก่า
ก้นนะคะ ห้าสิบสี่ เหลือ ห้าสิบสอง เราก็สงสัยอยู่ว่า ทำไมมันเหลือแค่นี้ ทำไมเอวมันเหลือเยอะ เอวไม่ลดเลย แต่ว่าแขนอะไรลดหมดนะคะ เพราะเสื้อตัวนี้ไม่ได้ใส่นานแล้ว
อืม
เป็นยังไง หยุดได้เลย